สวัสดีครับพี่ป้อมวินิจนะครับวันนี้เดี๋ยวเรามาดูกันวิธีการเขียนคิ้วตามแบบฉบับป้อมวินิจเป็นยังไงเราก็เริ่มจากอันนี้ก็คือจริงๆแล้วเราจะใช้อะไรก็ได้ นะครับมีอะไรก็ใช้อันนั้นแต่จะมีวิธีการเลือกก็คือเวลาเลือกเนี่ยให้เลือกโทนสีที่มันเข้ากับสีผมสีผิวแล้วก็สีของตานะครับแต้มไปได้เลยผสมอ่อนกลางเข้มอ่อนกลางเข้มเนี่ยมันก็จะได้สีที่มันแบบพอดีกันตรงกลางนะครับวิธีการเขียนนะครับเราเขียนให้มันได้ทรงก่อนตรงนี้ เวลาฐานคิ้วตรงนี้ปุ๊บเรายังเห็น ช่องว่างของขนคิ้วที่ทะลุผ่านลงไปบนผิวหนังใต้ขนคิ้วนั่นเองนะครับเราจะไม่เขียนจนเข้มจนแบบว่าดำสนิทเราก็ใช้สีอ่อนเนี่ยไล่เข้าไปอีกทีหนึ่งตรงนี้ปุ๊บ จะสังเกตว่าพี่ป้อมเขียนเฉพาะเส้น ช่วงตรงกลางคิ้วก่อนองศาของคิ้วเนื่องจากเทรนด์ปีนี้มันจะเปลี่ยนไปเรื่อยๆจากที่เราเคยเขียนตรงใช่ไหมเราจะไม่ตรงสักทีเดียวละ นะครับเราจะให้มันเฉียงขึ้นเล็กน้อยแต่ก็ไม่ได้โก่งชนิดที่ว่าโอ้โหเขียนแล้วแบบนางแบบแบบดูน่าสงสัยตลอดเวลาจะเฉียงขึ้นมาประมาณสัก ยี่สิบถึงสามสิบ องศานะครับจากตรงนี้จะเน้นแค่ตรงนี้กับตรงนี้นะครับเสร็จแล้วในหัวคิ้วเนี่ยเราก็จะใช้สีอ่อนตรงนี้ ปึ๊บ จะบอกเลยว่าสีเนี่ยมันเป็นไปในทิศทางเดียวกันเวลาเราไลท์เนี่ย เส้นของคิ้วมันจะละมุนมากเรายังสามารถขยับเพื่อเพิ่มความสูงของ หัวคิ้วขึ้นมานะครับลองดูเวลาตรงนี้มันสูงขึ้นน่ะ สัดส่วนของจมูกมันจะดูยาวขึ้นทันทีวิธีการเขียนคิ้วแบบนี้มันจะทำให้รูปหน้าเราดูยาวนะครับแล้วถ้าสมมติว่าเราเขียนคิ้วเนี่ยให้มันเท่ากันทั้งสองข้างเนี่ย มันจะทำให้การถ่ายรูปของสาวๆเนี่ยสามารถถ่ายได้สวยทั้งสองฝั่งนั่นเองพอเสร็จแล้วเราก็จะใช้พวกแปรง กลมๆเนี่ยปัด บริเวณหัวคิ้ว ตรงนี้เพื่อให้เส้นขนมันดูชัดขึ้นนั่นเองเสร็จแล้วเราก็มาบริเวณหางคิ้วนะครับเราใช้สีเข้มเนี่ย ปึ๊บไล้เป็นฝุ่นเบาๆตามแนวรูปคิ้วเลยวิธีการเขียนคิ้วนะครับพอมาในส่วนของหางคิ้วเนื่องจากตรงเนี้ยคิ้วทรงเนี้ยมันจะโค้งนิดๆพอหางคิ้วเนี่ยเราจะต้องไปมีเส้นที่โค้งลงนิดหน่อยแต่คราวนี้เวลามองเนี่ยมองยังไงอ่า หางคิ้วปลายสุดท้ายเนี่ยเวลามองข้ามห้ามอยู่ต่ำกว่าความยาวของหัวคิ้วตรงนี้ ปุ๊บมันก็ยังอยู่ใน การเขียนคิ้วที่เกือบจะตรงอยู่ซึ่งคิ้วทรงนี้มันทำให้ใบหน้าของผู้หญิงเนี่ยดูเด็กอยู่ตลอดเวลาพอมาในส่วนของปลายเนี่ยเราจะไม่ไม่ใช้น้ำหนักที่แบบโอ้โหเข้ม ปุ๊บเราก็มาเป็นประมาณนี้ก่อนนะครับเสร็จแล้วเราก็จะใช้มาสคาร่าปัดคิ้ว ปัดให้ขนคิ้วเนี่ยดูชัดขึ้นมา วิธีการปัดนะครับ เราจะโยก แปรง ให้ขนคิ้วเนี่ยเอ็นไปบริเวณด้านหน้าเล็กน้อยไปอย่างนี้ พอมาในส่วนของหางเนี่ย ขนคิ้วเราก็จะนอนไปตามรูปคิ้วเลย ประมาณอย่างนี้นะครับ แล้วเราก็ไม่อยากให้ถ้าเราไม่อยากให้หางคิ้วตก ในส่วนของหางคิ้วเนี่ยเราต้องลากออกมา ออกมาด้านข้างอย่างตรงๆนะครับ ในบางคนเนี่ย หางคิ้วจะดูสั้นขนคิ้วจริงไปไม่ถึง เราสามารถใช้ตัวอายไลเนอร์เนี่ยลากต่อได้นะครับ บริเวณหางก็คือวิธีการลากก็คือเราลากตามเส้นความนอนของขนคิ้วเลย ขึ้น มันก็จะเหมือนเป็นเงาของเส้นของขนคิ้วเราเลย ซึ่งวิธีนี้มันทำให้การเขียนคิ้วดูเป็นธรรมชาติมากขึ้นนะครับสำหรับบางคนที่หัวคิ้วเนี่ยเส้นขนยังน้อยหรือว่าเส้นขนสั้น เราสามารถลาก ให้มันเป็นเงาขึ้นไปได้ สำหรับหลายๆคนอาจจะสงสัย เอ๊ะแล้วแล้วอายไลเนอร์ที่สำหรับเขียนคิ้วเนี่ยเราควรจะเลือกแบบไหน ก็คือเราควรจะเลือกที่หมึกเขาเนี่ยมีความเข้มข้นประมาณสัก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เพื่อที่ว่าเวลาเราวาดลงไปปุ๊บมันจะเป็นในลักษณะคล้ายของเงาของขนคิ้วเวลาโดนแสงแล้วมันตกกระทบลงบนที่ผิวหนังนั่นเองนะครับ เราก็จะทำให้การเขียนคิ้วที่เป็นดูเป็นเส้นๆเนี่ยมันไม่ดูหลอกแล้วก็ดูเป็นธรรมชาตินั่นเอง นะครับ ในส่วนของปลายเนี่ยเราก็ลากออกตรงได้เลย อ่ะ เรียบร้อย